เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะฮะจะเราสู่ช่อง MidnightSociety เช่นเคยแล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม FC Mobile กันเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะมาถึงตำแหน่งแบ็กซ้ายกันแล้วนะฮะกับ TOP 10 อันดับนะครับผมแบ็กซ้ายที่เก่งที่สุดณ meta ปัจจุบันนะฮะแต่ละตัวนี่คือเน้นมาแล้วนะครับผมทั้ง AI นะฮะโหมด Head to Head VSA นะครับผม Manager นี่ก็คือคัดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะใครชอบตัวไหนเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่ากับ 10 อันดับที่เก่งที่สุดก่อนอื่นนะฮะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกันละกันนะครับ เอาละครับผมและสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกอย่าลืมไปอุดหนุนสปอนเซอร์ของเราด้วยทั้ง Powerpay แล้วก็ PowerGacha ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงเหมือนเดิมแพ็กเกจใหญ่สุด 3,700 บาทเหลือเพียง 2,700 บาทเท่านั้นหรือว่าไม่เกิน 3,150 บาท ส่วน Star Pass 729 บาทเหลือเพียง 645 บาทเท่านั้นแพ็กเกจดีๆราคาถูกๆแบบนี้นะฮะเพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะ สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะเติมแพ็กเกจอื่นๆก็มีให้เลือกเติมเช่นกันนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะมีแอดมินคอยตอบคำถามคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงเหมือนเดิม และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจอยากจะเล่นเกมมือถือผ่าน PC นะครับผมแนะนำเลย LD Player Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือนะฮะเล่นได้ทั้ง PUBG Free Fire Quanta ROV นะครับผมนะเกมเก็บเลเวลอย่าง Cabal Mobile Ragnarok Origin และเกมอื่นๆอีกมากมายรวมไปถึงเกม FC Mobile ที่เล่นอยู่ณขณะนี้นะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดเล่นได้เช่นกันรวมไปถึงการแยกหน้าจอนะครับผมนะเพื่อนๆท่านใดที่ชอบเล่นหลายจอนะครับผมก็แนะนำแอปตัวนี้ได้เลยนะครับผมนะลื่นไหลไม่มีสะดุดนะฮะทางด้านของการใช้ทรัพยากรนะฮะหรือว่าพื้นที่ในการใช้งานเนี่ยก็เรียกได้ว่าน้อยมากๆเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เอาละครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะฮะทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปดึงดราม่านะตั้งแต่ตำแหน่ง CB ตั้งแต่ตำแหน่งแบบ CDM อะไรอย่างนี้แล้วนะอย่างเช่นคานาวาโร่เนี่ยผมก็บอกนะในคลิปผมก็บอกนะครับผมอย่างคนใช้คานาวาโร่อย่างเงี้ยผมก็เชียร์เรอัลมาดริดผมก็บอกอยู่ใช่ไหมว่าทางด้านของคานาวาโร่เนี่ยเป็นตัวที่ติด top 3 สบายๆเลยทางด้านของลูกเลียดนะฮะแต่ถ้าไปเล่นในโหมด Head to Head เพื่อนๆจะกลัวไหมนะครับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องดูภาพโดยรวมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยกองหลังอะที่ผมชอบอะมันเป็นสไตล์นักเตะตัวใหญ่นะครับผมตัวใหญ่ตัวสูงนะฮะตัดลูกกลางอากาศได้อย่างคานาวาโร่เงี้ยเวลาเราใช้อะยืนคู่กับบาเลซี่หรือว่ายืนคู่กับใครก็ได้โดนเปิดมุมมาปุ๊บเงี้ยเสียนะครับผมยังไงก็เสียนะฮะเวลาโดนลูกโขกลูกอะไรมานะครับผมยังไงก็คือแบบมันเสียวอะนึกออกปะมันไม่ได้มีความอุ่นใจอะนะครับผมอันนี้ก็คือข้อที่1ส่วนข้อที่2เนี่ยนะครับผมมันไม่มีใครเล่นโหมด Manager ได้ตลอดหรอกมันก็ต้องเล่นโหมด Head to Head มั่งนู่นนั่นนี่มั่งเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องดูภาพรวมอีกตัวหนึ่งนะครับผมปิโล ปิโล CDM เนี่ยมีคนบอกว่าเอ้ยทำไมมันเก่งจะตายทำไมพี่ไม่ให้มันติดอันดับปิโลเนี่ยมันควรที่จะยืนอยู่ตำแหน่งCM ซะมากกว่า มันเป็นตัวจ่ายพาสจ่ายบอลนึกออกปะมันเป็นตัวแทงทะลุช่อง แล้วก็ส่วนใหญ่คนไทยเนี่ยจะเน้นนะครับผมนักเตะตัวใหญ่อย่างเช่นจับวิเอล่ามายืน หรือว่าจะเล่นทางด้านของตูเล่นะครับผมจะเป็นเปอร์ตีโรดี้อะไรก็แล้วแต่ขอให้มันเป็นนักเตะตัวใหญ่นึกออกไหมคนเรามันจะเล่นนักเตะสไตล์นั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีผิดไม่มีถูกครับผม อยากจะใช้ตัวไหนใช้ไปเลย แต่โดยส่วนตัวของผมผมไม่ชอบแค่นั้นเองก็เลยไม่ได้ให้ติดอันดับไป แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่เก่ง แค่มันไม่เข้ามือผม แล้วเวลาผมไปเจอในโหมดต่างๆ นานาอะไรเงี้ยรู้สึกว่าผมเจอแล้วผมไม่ค่อยกลัวเท่าตัวอื่นๆแค่นั้นเองนะครับผมเหมือนที่เรา ไปเจอสตัมอย่างเงี้ยไปเจอยับสตัมกับคานาวาโร่เรากลัวตัวไหนนึกออกไหมเราไปเจอเฟอร์ดินานด์กับคานาวาโร่อย่างเงี้ยเรากลัวตัวไหนมากกว่าถูกปะล่ะเหมือนเราไปเจอฟานไดไปเจอน้ำมันอย่างเงี้ยเราไปเจอคานาวาโร่ตัวไหนมันน่ากลัวมากกว่าในโหมด Head to Head อ่ะเพื่อนๆก็ต้องนึกแบบนี้นึกเอาง่ายๆเลยนะครับผมจากการใช้งานจริง ถ้าเจอตัวไหนแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเฉยๆเดี๋ยวเจอตัวเตี้ยๆแผนเปิดโหม่งแม่งเลยอะไรประมาณเนี้ยเราก็จะมีวิธีแก้ปัญหาของเรานึกออกไหมแต่ถ้าเราเจอนักเตะกองหลังที่ตัวสูงใหญ่อย่างเงี้ยมึงจะไปแก้ยังไงไอ้เหี้ยสูงตั้ง190นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็แล้วแต่คนเนาะถ้าเกิดว่าแบบ มันมีแผนอยู่ในใจอยู่แล้ว หรือว่ามีตัวที่ชอบอยู่ในใจแล้ว อันนี้มันก็ไม่ผิดนะไม่มีผิดไม่มีถูก อันนี้ก็อธิบายคลิปนี้คลิปเดียวเนาะคลิปอื่นจะได้ไม่ต้องอธิบายซ้ำนะครับ มาเสียเวลาเยอะละมาเริ่มกันจากอันดับที่ 1 ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมโรเบโตคาร์ลอสผมเป็นตัวที่ชอบแบบว่าเติมเกมรุกสูงอยู่แล้ว ยิ่งในโหมด Manager เนี่ยชอบนักเตะสไตล์แบบว่าวิ่งเติมเกมรุกสูง แล้วก็สามารถทำประตูได้ด้วยนะไอตัวเนี้ยมีข้อเสียอย่างเดียวก็คือชอบไปยืนอยู่เสาแรกเหมือนที่ผมรีวิวนั่นแหละนะฮะโดนโขกไอตัวนักเตะเตี้ยๆเนี่ยประจำครับผมแต่ว่าแตกต่างกันนะแบ็กกับเซนเตอร์นะครับผม CB กับทางด้านของพวกแบ็กซ้ายแบ็กขวาเงี้ยมันแตกต่างกัน CB มันต้องยืนประจำจุดอยู่แล้ว แต่ว่า แบ็กเนี่ยมันจะยืนเฉพาะตอนที่ นักเตะนะครับผมได้รับการเตะมุม หรือว่าทางด้านของการเปิดคอร์สบอลยาวมาในเสา2อะไรเงี้ยนะครับผมถึงจะทำการโขกนะครับผมซึ่งถามว่ามีผลไหมมันก็มีผลอยู่ แต่ว่าเซนเตอร์เนี่ยจะมีผลกว่าแค่นั้นเอง ก็เลยจัดให้อยู่ในอันดับที่ 1 ไป ฝีเท้ามาที่ 111 เลยการยิง 85 ส่งบอล 97 เลี้ยงบอล 99 ตั้งรับ 101 เนาะสภาพร่างกาย 95 ส่วนสูง 168 นะฮะมีข้อเสียตรงลูกกลางอากาศอย่างแน่นอนสำหรับตัวนี้ skill move 4ดาวสามารถเล่นท่าได้นะครับผมนะคุณสมบัติพิเศษมีตวัดชิ่งด้วยส้นนะฮะมีทุ่มลูกไกลลูกไกลเนาะฟรีคิกทรงพลัง ยิงประตูจากระยะไกลแล้วก็ยิงไซก้อย work rate เป็นปานกลางปานกลางก็จริงแต่ตัวนี้เป็นสูงสูงแน่นอน ทางด้านของโรเบโตคาร์ลอสเนี่ยขึ้นสุดลงสุดนะฮะสามารถใช้งานได้ 90 นาที ใครที่ชื่นชอบนักเตะสไตล์แบบขึ้นสุดลงสุดนะผมแล้วก็สามารถยิงประตูจากระยะไกลได้ด้วย สามารถจัดตัวนี้ได้เลยนะฮะเป็นสายปะทะสาย tackle อย่างแท้ true นะฮะบางครั้งบางทีหุบเข้าในมาเล่นในตำแหน่ง CB ได้ด้วยนะสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวต่อมาอันดับที่2นะฮะเมนดี้ครับผมยกให้เป็นทางด้านของเมนดี้เลย ตัวนี้นะฮะฝีเท้ามาที่ 107 นะฮะ การยิง 69 การส่งบอล 89 การเลี้ยงบอล 96 ตั้งรับ 97 นะฮะ สภาพร่างกาย 98 ส่วนสูง 180 ลูกกลางอากาศหายห่วงถนัด 2 เท้าด้วยนะฮะ ทางด้านของ skill พิเศษนะครับผมมี skill move ที่ 4 ดาวเลยด้วยนะฮะ คุณสมบัติพิเศษมี roulette แล้วก็ skill เหนือชั้นนะครับผม ทางด้านของความเร็วเนี่ยอาจจะเป็นรองทางด้านของ โรเบโตคาร์ลอสนะฮะ แต่ทางด้านของฝีเท้าเนี่ยผมว่าวิ่งแล้วพอๆกัน แล้วก็การใช้งานหรือว่าเกมรับเนี่ยแน่นพอๆกันเลยนะฮะ แต่ไอทางด้านของโรเบโตคาร์ลอสเนี่ยลูกดื้อมันเยอะแค่นั้นเอง ลูกดื้อคืออะไร ลูกดื้อก็คือแบบเวลาจังหวะไหนที่มันไม่ควรจะสกัดได้ มันก็สกัดได้ จังหวะไหนที่มันแบบแย่งบอลคาตีนได้อะไรเงี้ย ตัวอื่นที่ทำไม่ได้ ไอตัวโรเบโตคาร์ลอสเนี่ยมันทำได้ ลูกดื้อสำหรับแบ็คเนี่ยมันจะแตกต่างกับปีก ปีกนี่ก็คือเวลาโดนสกัดใช่ไหมบอลจะติดเท้ามันสามารถวิ่งไปกับบอลได้ต่อ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไอ้พวกแบ็คอะไรพวกนี้นะครับผม ก็คือมันจะสามารถดึงบอลไว้กับตัวเองได้ดีแค่นั้นเองนะครับผม มันเป็นคล้ายๆแบบ skill ติดตัว ยิ่งตัวตำนานหลายๆตัวเนี่ยเก่งนะครับผมนะ ไอตัวที่มันเป็นตำนานหรือว่าตัวฮีโร่อะไรประมาณนี้นะฮะลูกดื้อค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม อ่ะตัวต่อมาดีกว่านะครับผมนะ อันดับที่ 3 นะฮะโคครับผม ผมยกให้เป็นทางด้านของแอชลีย์โคนะฮะฝีเท้ามาที่ 103เนาะการยิง 70 การส่งบอล 91 การเลี้ยงบอล 96 ตั้งรับ 101 นะครับผมสภาพร่างกาย 87 เนาะส่วนสูง 176เซนติเมตรเท้าที่ถนัดเป็น 53 skill move 3 ดาวนะฮะคุณสมบัติพิเศษมีตวัดชิ่งด้วยส้นนะครับผมเน้น tackle แล้วก็ยิงไซก้อย work rate เป็นสูงสูงก็จริงแต่ว่าโคเนี่ยไม่ค่อยเติมเกมรุกสูงเท่าไหร่ตัวนี้ผมก็รีวิวไว้แล้ว ใครที่ยังไม่ได้ดูทางด้านของ การรีวิวเนาะโคตัวนี้ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะฮะ work rate เป็นสูงก็จริงแต่ไปใช้งานจริงเนี่ยเน้นเกมรับซะส่วนมาก แต่ถามว่าเติมเกมรุกสูงไหมมีนะครับผมมีให้เห็นเหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่จะเน้นเกมรับเป็นหลักคุณสมบัติพิเศษก็อย่างที่บอกไปเนาะสวัสดตวัดชิ่งด้วยส้นนะครับผมมีเน้น tackle นะฮะสามารถพุ่งเสียบได้อย่างแม่นยำแล้วก็ยิงใส่ก้อยแค่นั้นเลยนะครับตัวนี้ก็ลูกกาอากาศก็พอคุกคิกนะฮะพอใช้ได้เนาะตัวต่อมานะครับผมอันดับที่4ดีมาโชครับผมดีมาโชนี่เก่งตั้งแต่ร่างเก่าแล้วนะตั้งแต่ตัวเล็กแล้วนะครับผมนะตัวนี้เข้าปะทะเข้าสกัดเนี่ยคล้ายๆกับทางด้านของโรเบโตคาร์ลอสเลยเนาะฝีเท้ามาที่103การยิง81การส่งบอล98นะฮะเลี้ยงบอล103ตั้งรับ96แล้วก็สภาพร่างกาย93เนาะส่วนสูง174เซนติเมตรเท้าที่ถนัดเป็น54 skill move 3ดาวนะฮะคุณสมบัติพิเศษมีคลึงบอลฟรีคิกทรงพลังเตะลูกขวางสนามก็คือเติมเกมรุกสูงแล้วก็เปิด cross บอลให้เพื่อนโหม่งนั่นแหละนะฮะแล้วก็ยิงปั่นโค้งเนาะส่งลูกใกล้ลูกไกลได้ดีแล้วก็ยิงประตูจากระยะไกลนะฮะสไตล์เดียวกับทางด้านของโรเบโตคาร์ลอสเหมือนที่ผมบอกเลยนะแต่ว่าทางด้านของส่วนสูงเนี่ยจะได้เปรียบกว่าแล้วก็การเติมขึ้นไปเนี่ยในโหมด manager นะสามารถยิงจบสกอร์เองได้ด้วยนะฮะตัดเข้าในยิงได้ด้วยใครที่ชื่นชอบนักเตะสไตล์นี้ก็สามารถจัดได้เลยนะครับผมเข้าปะทะดีมากนะครับผมนะสำหรับใครที่ชื่นชอบนักเตะสายปะทะนะฮะสาย tackle นะครับผมสามารถจัดไปเลยดิมาโชหรือใครไม่มีงบซื้อตัวใหญ่ซื้อตัวเล็กมาลองก่อนก็ได้นะ AI ตัวเล็กก็ยังสามารถใช้งานได้ดีอยู่เหมือนเดิมนะครับ ตัวต่อมาเนาะอันดับที่5นะฮะเจ้าคันเซโลครับผมตัวนี้เป็นสายประคองนะตัวนี้ก็ มีตัวเล็กนะให้ลองใช้เหมือนกันเล่นได้ทั้งตำแหน่งแบ็กซ้ายแบ็กขวาใครที่ชื่นชอบนักเตะที่สารพัดประโยชน์เนาะสามารถโยกได้หลายตำแหน่งนะครับผมทั้งแบ็กซ้ายและแบ็กขวาซื้อไปใช้งานได้เลยสำหรับเจ้าคาเซโลฝีเท้ามาที่ 97 การยิง 77 นะครับผมการส่งบอล 95 เลี้ยงบอล 99 ตั้งรับ 97 สภาพร่างกาย 87 ส่วนสูง 182 นะฮะลูกกลางอากาศหายห่วงเลยเนาะเท้าที่ถนัดเป็น 45 skill move 4 ดาวคุณสมบัติพิเศษนะครับผมมี head chop นะฮะพยายามเตะลูกขวางสนามมีทางด้านของ skill เหนือชั้น เล่นท่ายากในโหมด Manager ได้เนาะยิงประตูจากระยะไกลแล้วก็ยิงไซก้อยนะครับผม work rate เป็นสูงสูงขึ้นสุดลงสุดอยู่แล้วสำหรับตัวนี้ แต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นสายประคองนะ ถ้าเกิดว่าสายประคองเพื่อนๆนึกไม่ออกก็ให้นึกถึงคาฟูอะนะครับผมคาฟูในตำแหน่งแบ็คขวานะครับผมนะไอตัวนั้นอะสไตล์คล้ายๆกับเจ้าคาเซโลเลย มันจะประคองไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ถ้าฝั่งตรงข้ามแตะบอลยาวเมื่อไหร่เจ้าคาเซโลมันจะ วิ่งเข้าไปตัดบอลเอาบอลเข้ามาอยู่กับตัวทันทีนะครับผมสไตล์มันจะเป็นประมาณนั้นเนาะแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบสายประคองบอลนะหรือว่าสายแบบว่าประคับประคองไปเรื่อยๆเนี่ยก็แนะนำให้ใช้ทางด้านของ ดีมาโชนะฮะหรือว่าทางด้านของโรเบโตคาร์ลอสเตโอนะฮะโคอะไรพวกนี้จะดีกว่านะครับผมนะอันนั้นน่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆได้มากกว่านะครับ ตัวต่อมานะครับผมนะอันดับที่6เตโอเฮอร์นันเดสครับผมแนะนำให้เป็นร่างนี้นะไอตัวที่บอกว่าเตโอร่างนี้ไม่เติมสูงผมก็รีวิวไปแล้วนะครับผมนะใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถย้อนไปดูได้ แต่ว่าผมเนี่ยแนะนำให้เป็นเตโอร่างUTOTS จะดีกว่านะครับผมเพราะว่ามีทางด้านของนี่ฮะมีความเป็นผู้นำเนาะสามารถสั่งการในพื้นที่ตัวเองได้ดี แล้วก็มีเลี้ยงบอลเร็วนะครับผมส่วนไอตัวทีมชาติเนี่ยมันจะไม่มีนะครับผมนะเนี่ยมันจะไม่มี แต่ว่าอย่างอื่นนี่คือพอๆกันเลยนะฮะ status อะไรต่างๆนานาคือพอๆกันเลย แต่ว่า work rate จะไม่เหมือนกันแต่ไปใช้งานจริงเหมือนกันนะฮะเหมือนกันเป๊ะเลยแหละนะครับผมตอนนี้ฝีเท้ามาที่ 107 การยิงมาที่ 78 เนาะการส่งบอลมาที่ 87 เลี้ยงบอล 95 ตั้งรับ 90 สภาพร่างกาย 91 นะครับผมส่วนสูง 184เซนติเมตรเท้าที่ถนัดเป็น 53 นะฮะ skill move 3 ดาว คุณสมบัติพิเศษมีตวัดชิ่งด้วยส้นนะฮะทุ่มลูกใกล้ลูกไกลได้ดีมีความเป็นผู้นำนะครับผมสามารถสั่งการในพื้นที่ของตัวเองได้ดีแล้วก็เลี้ยงบอลเร็วเนาะอันนี้เน้นในโหมด head to head นะครับผมนะใครที่ชื่นชอบนักเตะสไตล์แบบเข้าบอลเก่ง AI ฉลาดนะครับผมเน้นดัน rank ในโหมด Manager อะไรต่างๆนานาเนี่ยแนะนำเลยเตโอนะครับผมแต่ว่าข้อเสียของเตโอเนี่ยก็คือทุ่มลูกไกลของมันนี่แหละบางครั้งบางทีเนี่ยทุ่มเลยหัวทีมตัวเองไปเข้าตีนฝั่งตรงข้าม อันเนี้ยเจอบ่อยนะครับผมนะใครที่ไม่ได้ติดอะไรตรงนี้ก็สามารถจัดได้เลยเตโอนี่ AI ฉลาดอยู่แล้วนะฮะตั้งแต่ร่าง TY มาแล้วนะครับ ตัวต่อมานะครับผมอันดับที่7ซัมบอต้าถูกและดีมีอยู่จริงนะครับผมตัวนี้เลยนะฮะซัมบอต้าตัวนี้ราคาถูกมากเล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายและแบ็กขวาเช่นกันฝีเท้ามาที่ 100 การยิง 74 การส่งบอล 91 การเลี้ยงบอล 93 ตั้งรับ 97 สภาพร่างกาย 91 นะฮะส่วนสูง 181เซนติเมตรนะครับผมเท้าที่ถนัด 55 นะฮะยิงได้ทั้ง 2 เท้านะครับผมเพราะว่ามันสามารถโยกได้ทั้งแบ็กซ้ายและแบ็กขวาเนาะ skill move 4 ดาวคุณสมบัติพิเศษมี roulette นะครับผมแล้วก็เน้น tackle นะฮะตัวนี้ก็เป็นเกมรับนะครับผมถามว่าเติมเกมรุกสูงไหมสูงเหมือนกันนะฮะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชื่นชอบนักเตะสไตล์แบบเปิดบอล cross บอลดีนะครับผมสามารถจัดตัวนี้ไปได้เลย แต่ว่าเกมรับก็ถือว่าแน่นนะครับผมนะตัวนี้ถือว่าเกมรับแน่นมากลูกกลางอากาศนี่คือหายห่วงสูง 180 นี่คือสามารถโขกได้สบายๆอยู่แล้วนะครับ ตัวต่อมานะครับผมอันดับที่8นะฮะคูคูเรย่าครับผม ราคาอาจจะแรงไปนิดนึงนะครับผมนะแล้วก็มีดีทางด้านของการเข้าปะทะนี่แหละนะฮะการเข้าปะทะของเขาที่โดดเด่นเลยนะครับผมแต่บางครั้งบางทีอาจจะเข้าพวดไปนิดนึงแต่ก็เป็นข้อดีนะบางครั้งบางทีเข้าพวดเนี่ยก็คือได้บอลมาสบายๆเลยแต่ถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามโยกหลอกนะฮะหรือว่าล็อกหลบอะไรประมาณนี้ก็คือเสียบอลเลยนั่นเองแต่ในโหมด Manager นี่คือเก่งอยู่แล้วนะสำหรับตัวนี้นะฮะ ชื่อเสียงเรียงนามนี่หลายๆคนน่าจะเคยใช้แหละเพราะว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาแจกฟรีเนาะเปิดได้ฟรีก็คือตีเม็ดแดงใช้งานได้เลยนะหลายๆคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละตัวนี้ฝีเท้ามาที่100นะครับผมการยิง72ส่งบอล93นะฮะเลี้ยงบอล99ตั้งรับ96เลยนะตั้งรับเนี่ยเกือบ100เลยนะครับผมสภาพร่างกายเนี่ยมาที่86นี่ก็คือเสียบอลง่ายไปนิดนึงถ้าเกิดว่าบอลอยู่กับตัวเนี่ยรีบจ่ายให้เพื่อนไปเลยนะครับผมเพราะว่าตัวมันค่อนข้างที่จะเล็กแล้วก็บางเนาะส่วนสูง173นะฮะเท้าที่ถนัดเป็น53 skill move 3ดาวนะครับผมคุณสมบัติพิเศษมี roulette แล้วก็เหนือชั้นนะ work rate เป็นสูงสูงนะผมขึ้นสุดลงสุดตัวนี้ก็เป็นตัวที่เน้นเกมรุกเป็นหลักใครที่เน้นในโหมด Manager แล้วก็ไม่มีทางด้านของปีกเนี่ยนะครับผมใช้มาคูคูเรย่าไปได้เลยนะครับผมนะตัวนี้ก็เป็นตัวคอนเทนต์อีกหนึ่งตัวเนาะคู่ปรับของเอลลิงเบลฮาแลนด์นะครับผม ตั้งแต่บอลโลกแล้วนะครับผมนะก็เป็นอีกหนึ่งตัวเนาะใครที่อยากใช้งานก็สามารถซื้อใช้งานได้ราคาเม็ดแดงนะครับผมเนี่ยราคาเม็ดแดงเม็ดส้มเนี่ยแทบไม่ต่างกันเลยอันนี้คือเขาดันราคาเฉยๆจริงๆราคามันไม่ได้ขนาดนี้หรอกนะครับผมนะไอ้พวกสุลต่านมันน่าจะดันปั๊ม M กันนะฮะ ตัวต่อมานะครับผมอันดับที่9โมชิกะครับผมโมชิกะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเนาะที่สามารถใช้งานได้90นาทีถึงแม้ว่าดาวมันจะแค่4ดาวนะครับผมนะหลอดพลังงานอาจจะ4ดาวแต่ว่าสามารถใช้ได้90นาทีสบายๆเลยวิ่งเร็วนะครับผมตัวสูงสูงพอๆกับเตโอเฮอร์นันเดสเลยแล้วก็เกมรับก็ถือว่าแน่นมากนะฮะฝีเท้ามาที่108การยิง69นะครับผมการส่งบอล88เลี้ยงบอล94ตั้งรับ95สภาพร่างกาย88นะครับผมส่วนสูง185เซนติเมตรเนาะเท้าที่ถนัดเป็น52ทางด้านของ skill move เนี่ย3ดาวคุณสมบัติพิเศษนะครับผมมีตวัดชิ่งด้วยส้นแล้วก็พยายามเตะลูกขวางสนามตัวนี้ก็เป็นสายประคองเช่นกันนะครับผมเป็นสายประคองบอลเนาะก็คือถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามแตะบอลยาวจนเกินไปหรือว่า ฝั่งตรงข้ามหลุดมาอะไรประมาณนี้มันจะอ่านเกมได้ดีนะครับผมสไตล์คล้ายๆดีมาโชนะครับผมหรือว่าคาฟูอะไรประมาณนั้นแหละนะฮะถ้าเกิดว่าแตะยาวปุ๊บนี่ก็คือไอ้ตัวเนี้ยตัดบอลได้ทันทีเลยถือว่าเป็นนักเตะที่โอเคตัวหนึ่งเลยแต่ว่าคนไม่ค่อยนิยมใช้เท่าไหร่นะฮะเพราะว่าชื่อเสียงเรียงนามมันไม่ค่อยจะโด่งดังเท่าไหร่ด้วยนะครับผมนะคนก็เลยไม่ค่อยนิยมแต่ถามว่าเก่งไหมเก่งนะทั้ง Manager แล้วก็โหมด Head to Head เลยตัวนี้ก็แทบจะไม่มีอะไรให้ติเช่นกันนะครับผมด้วยรูปร่างที่บางแค่นั้นเองก็ติแค่รูปร่างก็แล้วกันนะครับผมนะอย่างอื่นนี่ก็คือดีทุกอย่างเลยเนาะทั้งความเร็วแล้วก็เกมรับนะฮะถือว่าแน่นสุดๆไปเลยนะครับตัวต่อมาอันดับสุดท้ายผมยกให้เป็นทางด้านของกิลมาโดก็แล้วกันนะใจจริงอยากจะยกให้นาธานอาเก้อยู่เหมือนกันแต่ว่าผมเนี่ยชอบนักเตะสไตล์แบบเติมเกมรุกสูงนะครับผมก็เลยยกให้เป็นทางด้านของกิลมาโดไปก็แล้วกันฝีเท้ามาที่103นะฮะการยิง80การส่งบอล97เลี้ยงบอล99ตั้งรับ92สภาพร่างกาย83เนาะส่วนสูง171เซนติเมตรนะครับผมข้อเสียก็คือเตี้ยนะครับผมเวลาไปยืนอยู่เสาแรกเนี่ยก็จะเสียประตูเอาได้ง่ายๆสไตล์คล้ายๆโรเบโตคาร์ลอสเลยนะครับผมนะชอบไปยืนอยู่เสาแรกแล้วก็ประกบตัวละครเนี่ยหม่งไม่ถึงนะฮะแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ซีเรียสอะไรเรื่องพวกนั้นก็สามารถจัดได้เลยเช่นกันเนาะ skill move 3ดาวนะครับผมคุณสมบัติพิเศษมีตวัดชิ่งด้วยส้นพยายามเตะลูกขอบสนามยิงประตูจากระยะไกลแล้วก็ playmaker นะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าเก่งในโหมด Manager มากๆใครที่เน้นโหมด Manager เป็นหลักนะครับผมแล้วก็หานักเตะที่แบบวิ่งไล่กวาดบอลได้ดีนะครับผมแล้วก็วิ่งแซงฝั่งตรงข้ามได้สบายๆก็สามารถใช้กิลมาโดไปได้เลยซื้อสักเม็ดส้มนะท่านผู้ชมนะราคาก็ไม่ได้ต่างจากราคาเม็ดเทาเม็ดแดงมากนะครับผมเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ 4-50M นะได้เม็ดส้มเลยนะครับผมช่วงนี้ต่านมันดันไอตัวราคาเม็ดเทานะเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับผมสังเกตดูว่าราคาเม็ดเทากับราคาเม็ดแดงเนี่ยนะฮะราคาเม็ดเทากับราคาเม็ดส้มนะไม่ต้องไปเทียบกับเม็ดแดงละเทียบเม็ดส้มไปเลยนะครับผมนะเนี่ยราคามันจะใกล้เคียงกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยซื้อเม็ดส้มไปเลยนะณปัจจุบันนะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าไม่ถูกใจใครยังไงกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมนะแล้วก็ไอตัวเนี้ยคือผมอยากได้โคตรๆเลยนะครับผมไปเจอในแรงค์มานี่คือแบบแม่งโคตรเก่งนะผู้ชมตัวเนี้ยแต่ว่าข้อเสียเหมือนที่ผมบอกไปเนาะลูกกลางอากาศแต่ว่ามันเป็นแบ็คไงแบ็คนี่คือเตี้ยยังไงก็ โขกนะครับผมลูกโขกลูกทำประตูอะไรอย่างเงี้ยไปปล่อยแม่งไปเถอะนะครับผมให้เซนเตอร์ทำหน้าที่ของมันไปนะฮะแต่จะเสียแค่เวลาเขาเปิดมาเสา2แค่นั้นเองเสา2ก็คือเสาไกลนั่นแหละนะครับผมถ้าเปิดมาเสา2ปุ๊บเนี่ยโรเบโตคาร์ลอสเนี่ยโอ้โหเสียหมาตลอดเลยแต่มันก็มีบางครั้งนะครับผมที่มันสามารถ โขกสกัดได้นะครับผมมันก็ไม่ได้ทุกครั้งเนาะที่จะเสียประตูทุกครั้งไปนะฮะมันก็จะมีบางจังหวะที่มันสามารถโขกสกัดได้เช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็อยากได้ตัวนี้นะฮะมาใช้งาน ภาวนาขอให้เปิดได้สักวันเถอะไอ้เหี้ยตั้งแต่กิจใหม่เข้ามาตัว103กูยังเปิดไม่ได้สักตัวเลย ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมร้านเติมเกมของเรา Powerpay แล้วก็ Power กาชาเนาะลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมใครยังไม่จัดก็อย่าลืมไปจัดกันด้วยนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม